สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับธนิสรเรียลเอสเทตนะคะ วันนี้พอดี เอ่อ ทั้ง ทั้งทีมช่างนะคะ ทั้งรถดินนะคะ มาพร้อมกันเลย เราลงคลิปให้ดูนะคะ เรากำลังเร่งงานอยู่นะคะ พอดีว่าเรามีสองแปลงข้างในนะคะ เราอยากจะ อยากจะบอกลูกค้านะคะ รีบเข้ามาจับจองนะคะ เพราะว่าราคาไม่แรงนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ บอกเลย คุณภาพเหนือราคาด้วยนะคะ เอ่อ อยากจะลงคลิปให้ลูกค้าชมนะคะ ท่านยัง ท่านใดที่ยังลังเลใจยังไม่ได้จองบ้านอยู่นะคะ จะลงให้ดูนะคะ อย่าลังเลใจนะคะ อันนี้เห็นบรรยากาศเลยนะคะ ตอนนี้เราถมดินแปลงข้างในแล้วนะคะ คือพอดีวันนี้นะเป็นวันรวมช่างนะคะ มาทุกทีมเลยตอนนี้นะคะ อยากจะบอกลูกค้าว่าอย่าลังเลใจนะคะ มีเพียงสี่หลังเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สามแปลงนะคะ เข้ามาจองก่อนได้เลยนะคะ จองก่อนได้อยู่ก่อนใครนะคะ ลูกค้า อย่าลังเลนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละทีมงานนะคะ ขมักเขม้นนะคะ คือพอดีเรา รวมทีมช่างนะคะ ทำรั้วด้วยกันนะคะ แล้วก็เอ่อวางระบบสุขาภิบาลก็มาวันนี้นะคะ ส่วนข้างในก็กำลังก่อผนังอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี้เราเคลียร์ดินแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จองเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม หก นะคะ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ แปด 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 สาม สอง นะคะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูกันอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ